สวัสดีครับ พบกันในรายการ ยิปซีโอซีรีการ รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ ท่านอาจารย์โอก็มาแล้วนะในรายการ แชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยซีเรน นะ และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีผมอาจารย์ท็อปมาดูแลในรายการอยู่ทุกรอบ กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ นะอย่าลืมครับกดแชร์ออกไป นะ บอกให้กดแชร์ออกไปเซ่นะทีมงานเราอ่ะ พร้อมตอบนะกดแชร์ออกไป นะเข้ามากันได้ครับ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชีแรน และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ อิงค่ะคนรักเขารู้สึกดีกับเราไหมครับ เดี๋ยวดูให้นะเขารู้สึกดีมีเมตตามหานิยมไพ่ดีนะ ไพ่ดี นะอิง นะ คนรักเขารู้สึกดีนะ เครียดอะไรก็มาด้านหลังติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้กับอาจารย์ท็อปและอาจารย์โอ เพียง999 บาทเท่านั้นนะผมบอกได้เลยนะผมทำดูเป็นอาชีพมานานนะไอเรื่องการดูเลทเนี่ย มันชินมันอยู่กับเลทนี้มานานแล้วนะ ใครอยากดูแบบส่วนตัวมาด้านหลังครับจัดเต็มนะ อยากดูตรวจองค์ตรวจเทพมีนะมีอยู่ด้านหลังมาได้ครับนะติดต่อดูดวงกันได้ครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์ นะ และตามด้วยคำถามครับ นะถามกันเข้ามาได้ครับดูที่คำว่าสด ถ้ายังมีคำว่าสดอยู่เนี่ยแปลว่ายังอยู่ แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าไม่ได้อยู่แล้ว กดแชร์กันเข้ามาได้ เพียงคนละ 9,999 แชร์นะ เหรียญ รักษาโรคระบาดก็ยังจำหน่ายอยู่ เหรียญทำน้ำมนต์รักษาทุกโรคนะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าทรงตอนนี้รุ่นหลวงพ่ออนันต์ปี2555นะยันข้างหลังเรียกว่ายันภาษาลีบุตรตัดกรรมใครจะเช่าบูชานะก็ติดต่อสอบถามหลังไมค์กันได้เหรียญป้องกันโควิดนะเข้ามากันได้ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ทีมงานของเรามีอยู่ทั้งหมด 9,999 คนแต่ตอนนี้ผมมาก่อนนุ่น 21 แฟนเก่าชีนิว จะกลับมาไหมครี กลับมาไหมครี ดูให้นะ ยังไม่กลับมาครับ3วันนี้ครับนะไพ่3ดาบเสียบหัวใจ หมายถึงว่าไม่เป็นไปดังใจหวัง นะ มาครับผมอาจารย์ท็อปนะครับนะ ว่าตามหน้าไพ่ไม่โกหก นะ ค่าครูก็ถูกดีนะเพียง999นะเข้ามาได้หลังไมค์ นะเปิดเผยนะครับไม่มีคนแบบ กันแดะนะ นะบอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่นะผมดูดวงเป็นอาชีพมานานแล้วนะเป็น10 ปีนะ
999 บาทไม่ดูเลย
นี่999เนี่ยถูกมาก
แล้วกด
นะมาด้านหลังได้นะท่านอาจารย์โอจะเล่าให้ฟังนะในคลิปถัดไปนะราคาเนี่ยอินเตอร์นะครับนะระดับอินเตอร์ นะเข้ามาได้ครับนะกดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน นะ และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น ในรายการของเราในรอบนี้นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมและผมอาจารย์ท็อปนะครับนะ มาด้านหลังไมค์ได้นะครับนะติดต่อนะ จะดูดวงหรือจะเช่าบูชาเครื่องรางของขลัง ก็ติดต่อสอบถามได้หลังไมค์ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061 9922 645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะ และผมนะ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะก็เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามดูที่คำว่าสด ถ้ายังมีคำว่าสดอยู่ก็แปลว่ายังอยู่นะแต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าผมไม่ได้อยู่นะช่วงนี้ก็ป้องกันโควิดกันนะใส่หน้ากงหน้ากากกันมั่งนะไปบางคนเนี่ยผมเห็นเนี่ยเขาแบบ มั่นใจ นะ ใส่หน้ากากครึ่งซีกอะไรครึ่งซีกก็ไม่ใส่ มีเยอะ นะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามนะ เวลาก็มีน้อย เหลือเวลาประมาณ3 นาทีเศษ นะเดี๋ยวอีกสักพักผมก็จะไปพักแล้ว นะกรุณากดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ ใครบอกว่าไม่สมหวังความรักครับนี่ครับปู่เจ้าสมิงพราย นะ เจ้าแห่งเสน่ห์เมตตามหานิยมท่านอยู่ในตำราลิลิตพระลอ นะ อยู่ในตำราเรื่องลิลิตพระลอ พระลอตามไก่นี่เป็นตำนานนะครับนะของจังหวัดแพร่ กดแชร์ออกไปครับอย่าลืม แล้วเอาไงล่ะเสื้อน้ำเงินเนี่ยเข้ามาก็ถามสินะไม่ใช่นิ่งเงียบ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามานะ กดแชร์ออกไปเซ นะคนละ 9,999 แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชื่อเล่น แล้วก็ตามด้วยคำถามเข้ามาได้ มา ไปสวดพระคาถาเงินล้านกันมั่ง สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายาวิริชิโยวิริโคนายังเวเรหิงสาเวเรทัสสีเวเรทัสสาเวเรชิโยพุทธสามมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร นะไปสวดกันคนละ120จบต่อวัน นะหรือ30จบอย่างน้อย การเงินการทองก็จะมีการคล่องตัว นะ มีเมตตามหานิยม นะมีงานมีเงินกิน นะ เข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ ซึ่งผมอาจารย์ท็อปมีหน้าที่ดูแลในรายการ เอาละเดี๋ยวโฆษณารอบสุดท้ายแล้วจะไปแล้ว ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ สิริกร อภิรัตน์โอ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15และผมครับตามนี้ครับนะขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับผมดูเป็นอาชีพได้มาเล่นนะครับนะ อ่ะสุขภาพจะดูให้ แข็งแรงบึกบึน
ไหนเลย โอ้โห
แข็งแรง
ออกกำลังกาย
บึกบึน เอาละหมดเวลาผมลงแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ